ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับ วันนี้ทางสวนไออุ่นรักของเรานะครับ ก็ได้สั่ง เมล็ด สละอินโดนะครับ สายพันธุ์กุลาปาเซมาจาก ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ทั้งหมด สามร้อย เมล็ดด้วยกันนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ ทีนี้ก็จะพาทุกท่านมาแกะดูข้างในนะครับว่า เมล็ดสละอินโดนะครับ สายพันธุ์กุลาปาเซที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เราเริ่มแกะกันเลยนะครับ อันนี้นะฮะ เปิดมา อันนี้เบื้องต้นใน ทางทางโน้นนะฮะทาง อินโดนีเซียเนี่ยเขาแจ้งมาว่าจะมีใบเขาเรียกว่าเป็นใบรับรองนะฮะ เป็นใบรับรอง ว่า เมล็ดสละอินโดที่ส่งมาให้เนี่ย เป็นของแท้นะครับ โดยมีใบรับรองมานะครับ ซึ่งผมก็ ต้องต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับว่ารายละเอียดที่เขียนมาในเนี้ย มันเขียนว่ายังไงบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆก็เป็น เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นี่เป็นหนังสือพิมพ์นะฮะ ที่ห่อมา ก็หมดแล้วไม่มีอะไร เราก็จะห่อหนังสือพิมพ์มาทั้งหมดสามห่อด้วยกันนะครับ เรามาดูข้างในกันนะโอ้ อันนี้นะครับก็จะเป็นเมล็ดสละ สายพันธุ์กุลาปาเซนะครับที่ทางสวนเราได้สั่งนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งก็มีลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ ก็ได้ สั่งผ่านสวนของเรานะครับ สวนของเราก็เลยสั่งเข้ามาให้นะครับ โอ้เมล็ดสวยมากเลยนะครับ อาจจะให้ดูนะ นี่นะครับ นี่ฮะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวตัวเมล็ดเนี่ยจะกลมนะฮะ กลมๆนะครับ สีน้ำตาลเข้มออกดำนะครับแล้วก็ จะมีลักษณะตรงหัวนี้โผล่ออกมานะครับเป็น เล็กๆตรงเนี้ยนะฮะตรงปลายนิ้วมือผมเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นทิศทางของหน่อที่จะโผล่ขึ้นมานะครับอย่างเช่นตรงเนี้ย นะเป็นทิศทางของหน่อที่จะโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมี รากออกมาตรงบริเวณนี้นะครับ ท่านที่ สั่งซื้อไว้นะครับผมก็จะส่งให้ท่านก็สามารถที่จะ เอาลงถุงชำเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะไป ห่อผ้าชุ่มน้ำไว้ก่อนเพื่อให้หน่อมันยาวกว่านี้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็ลงถุงชำได้นะครับเพราะว่าเรารู้ทิศทางของ หน่อแล้วว่าจะแทงขึ้นทางไหนนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับขึ้นด้านนี้นะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะ เราก็สามารถลงถุงชำได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องหมด สาม สามถุงนะครับถุงละหนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นสามร้อยเมล็ดด้วยกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ต้องการจะ สั่งเป็นเมล็ดไปเพาะกล้าเองนะครับก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับทาง ช่อง YouTube ของสวนไออุ่นรักของเรานะครับหรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับสวนไออุ่นรักเกษตรผสมผสานนะครับ หรือจะโทรมาตาม เบอร์โทรนะครับในคลิปนี้ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับก็โทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ความพิเศษของสละอินโดสายพันธุ์กุลาปาเซเนี่ยนะครับ เขาจะพิเศษกว่าสายพันธุ์อื่น ตรงที่เขาเป็นต้นสมบูรณ์เพศนะครับก็คือ สามารถติดผลได้ทุกต้นนะครับเป็นทั้งเพศผู้เพศเมียในตัวแล้วก็ติดผลเองเราไม่ต้องผสมเกสร นะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นที่ ที่มีอยู่ในสวนตอนนี้อย่างเช่น สายน้ำผึ้ง ปอนโด มาดูนะครับอันนี้ที่ปลูกในสวนเนี่ยสามสายพันธุ์นี้ก็จะ เป็นต้นแยกเพศต้องใช้เกสรตัวผู้ไปผสมกับช่อดอกเพศเมียนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวกุลาปาเซตัวนี้นะฮะ ก็ สามารถติดผลเองได้เลยนะครับไม่ต้องผสมเกสรนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามช่อง YouTube สวนไออุ่นรักเกษตรผสมผสานของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ